ข่าวดีค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่อายุ 60 ปีขึ้นไปที่ใช้สิทธิ์บัตรทองนะคะ กับโครงการฟันเทียมรากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 สำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาช่องปากต้องการใส่ฟันเทียมหรือรากฟันเทียมนะคะ โดยมีคุณสมบัติดังนี้ค่ะ 1. ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปที่ใช้สิทธิ์บัตรทองหรือบัตร 30 บาทนะคะ 2 เป็นผู้ที่ต้องการใส่ฟันเทียมทั้งปาก บนล่าง หรือฟันเทียมหลวมใช้เคี้ยวอาหารไม่ได้นะคะ ซึ่งมีแนวทางการรับบริการดังนี้ค่ะ 1. ต้องได้รับการตรวจคัดกรองจากทันตแพทย์ว่าหากมีความจำเป็น ก็จะได้รับการบริการจากหน่วยงานที่เข้าร่วมนะคะ 2. เข้ารับการตรวจวางแผนการรักษาและเตรียมช่องปากโดยทันตแพทย์ 3. การฝังรากฟันเทียมใช้เวลาประมาณ 1-2 ครั้ง และมีการนัดประเมินการยึดติดของรากฟันเทียมเป็นระยะ 4. ปรับแต่งฟันเทียมเพื่อยึดติดฟันเทียมเข้ากับรากฟันเทียม 5. นัดตรวจสภาพและเปลี่ยนอุปกรณ์รากฟันเทียมทุก 3-6 เดือนตามความเหมาะสมค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจเข้ารับบริการสามารถนำบัตรประชาชนไปติดต่อสอบถามได้ที่กลุ่มงานทันตกรรม โรงพยาบาลรัฐใกล้บ้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2567 นี้นะคะ หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน สปสช 1330 หรือ Line @NHSO นะคะสำหรับวันนี้ Proudly Care ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ